สมัยนี้นะคะจะมีมือถือสายไลฟ์สไตล์ที่สเปคแรงถ่ายรูปดีเล่นเกมก็ได้นะคะ แถมแบตยังอึดอีกด้วย ในราคาหมื่นต้นๆเนี่ยยังมีจริงหรอ แต่ว่าไม่ต้องตามหาให้เหนื่อยอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ แจนมากับ Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี จัดมาให้คุณครบทุกอย่างแล้วค่ะ จริงๆ แล้วนะคะแจนได้มีการ unbox ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งคุณสามารถเนี่ยไปตามดูกันได้นะ ว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง แต่ว่าคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปจัดเต็ม เราจะมาเริ่มกันที่เครื่องภายนอกกันก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวแกะเคสก่อนนะ นี่นะคะ Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี เขามีมาให้หมด สอง สีด้วยกันนะคะ สีแรกก็คือสีที่อยู่ตรงหน้าแจนตรงนี้เลย คือสีเขียว Vintage Green เป็นสีเขียวอมเทานะคะ มีเสน่ห์สวยงามมากๆ สัมผัสจะมีความเป็นหนังด้านๆนิดนึงนะคะ จากที่แจนได้จับมาเนี่ยจะบอกว่ารอยนิ้วมือแทบจะไม่มีเลย สามารถกันได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ สีของตัวกล้องและกรอบด้านข้างนะคะ มีความแบบประกายทอง พอรวมๆกันแล้ว เขียวกับทองมีความหรูหรามากๆเลยค่ะ อีกสีหนึ่งนะคะก็คือสีดำ Obsidian Black นะคะ ที่เขาบอกว่าคอนเซปต์คือความลึกลับยามค่ำคืนของเมืองใหญ่ โอ้โห น่าค้นหามากๆ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะคะ ใครชอบสีไหนถูกใจกับสีไหนเป็นพิเศษก็สามารถลองไปดูกันก่อนได้นะ แต่สำหรับแจนแล้วเนี่ย พอเป็นผู้หญิงเราก็จะชอบอะไรที่มีสีสันนิดนึง ชอบสีเขียว แล้วก็มีขอบทอง มีสีทองตัดมันทำให้ดูสวยมากๆเลย ก็ว่าง่ายๆแจนว่ามันดูหรูหราแล้วก็ดูพรีเมียมดีค่ะมาในเรื่องของหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะ รอบนี้นะคะมาพร้อมหน้าจอแบบโค้งนะทุกคนก็จะ curve ลงข้างล่างนิดนึง ห้าสิบห้า องศาเป็นจอ AMOLED นะคะ ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะคะ ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้เป็น Gorilla Glass นะคะ ความหนาของตัวเครื่องนี้อยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง มม ส่วนน้ำหนักนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะจะบอกว่าจากที่แจนได้จับมาก็บอกได้ตามตรงว่ามันค่อนข้างเบามากๆนะคะ คือจับถนัดมือเป็นจอโค้งแบบนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็บางมากๆเหมือนกันนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ผู้หญิงใช้ก็สวย ผู้ชายใช้ก็น่าจะแบบดู smart มากๆเลย ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆนะคะ แต่ว่าเรื่องของความจอโค้งเนี่ยก็ต้องพูดกันตามตรงว่าบางคนชอบบางคนก็อาจจะไม่ถนัดกับจอโค้ง ดังนั้นขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวเลยค่ะส่วนสเปคเครื่องนี้นะคะ แรม ยี่สิบสี่ กิกนะคะ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ หน้าจอรองรับอัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เรียกว่าปัดกันลื่นๆ เล่นเกมสบายเลยค่ะ ความสว่างสูงสุดนะคะ หนึ่งพันสามร้อย นิต ถือว่าสู้แดดได้อยู่นะ สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี ห้าสิบสาม ระบบปฏิบัติการนะคะเป็น เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่ ที่เขาครอบด้วย Android สิบสี่ ค่ะ รองรับการชาร์จนะคะ นี่พอร์ตของเขาตรงนี้นะคะ เป็น Type C แบตเตอรี่ให้มา สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์คิดว่าบางคนอาจจะฟังแล้วแบบ เอ้ย มันน้อยหรือเปล่า ก็ต้องบอกตามตรงว่าอาจจะน้อยกว่าในรุ่นอื่นในซีรีส์เดียวกัน แต่แลกกับการที่ได้อะแดปเตอร์ชาร์จไวถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลยนะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวไร้สายอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์เลยล่ะค่ะ ถามว่ารอบนี้มีอะไรพิเศษใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกไปนะ รอบนี้พิเศษสุดๆ เพราะว่า Infinix เนี่ยเขาได้แถม Mag Charge นี่มาให้ด้วยนะคะ ภายในกล่องก็คือคุณไม่ต้องซื้อ Mag Charge หรือแท่นชาร์จไร้สายเพิ่มเลย Infinix เขาจัดมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว Mag Charge หรือ Mag Pad อันนี้นะคะ ให้มา สิบห้า วัตต์ มาพร้อมกับตัวเคสที่ลงล็อกกันพอดี นี่ที่จันกำลังใส่อยู่นะคะ คุณใส่เคสเข้าไปเสียบสายชาร์จแล้ววางโทรศัพท์ลงไปเลย แค่นี้คุณก็สามารถใช้งานได้สบายๆแล้ว กับราคาหมื่นนิดๆนะคะ แต่ให้มาทั้งอะแดปเตอร์ หนึ่งร้อย วัตต์นี่นะคะอะแดปเตอร์ หนึ่งร้อย วัตต์นะคะ มี Mag Charge อีก สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ หมื่นต้นๆน่ะ ได้ครบทุกอย่างเลย แล้วยังเป็นมือถือที่แถมอะแดปเตอร์มาให้อีก ถือว่าโอเคเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือหนักๆ หนักๆที่ไม่ใช่น้ำหนักนะ เป็นการแบบเล่นแบบสเปคแรงๆอ่ะ ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือใช้งานอื่นๆในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีความกังวลเรื่องหนึ่งคือเรื่องของแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ แจนคิดว่าเครื่องนี้หลายๆคนอาจจะไม่ต้องกังวล เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์นี้นะเขาเคลมมาว่ามันมีเทคโนโลยีชาร์จไว ชาร์จแรง ชาร์จรอบด้าน เรียกว่า all round fast charge นะคะ เขามาสโลแกน super charge life free Super Charge เพื่อชีวิตสุดอิสระเลยล่ะค่ะ ถามว่าทำไมเขาถึงสามารถทำให้ได้แบบชาร์จไวขนาดนั้น เพราะว่าเขาเนี่ยสร้างชิปพิเศษขึ้นมา ชื่อว่า Cheetah เอ็กซ์ วัน Chip นะคะ ช่วย support การชาร์จรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จไว การชาร์จแบบ save แบตเตอรี่ ก็ทุกอย่างเนี่ยครอบคลุมหมดแล้วล่ะค่ะ Infinix Note สี่สิบ Pro Plus เนี่ยมีโหมดการชาร์จนะ รองรับถึง สาม โหมดด้วยกัน ก็คือว่าง่ายๆ มันสามารถเลือกการชาร์จมือถือได้ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์นั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยแจนอธิบายให้ฟังโหมดที่หนึ่งเขาเรียกว่า Hyper Charge หรือว่าโหมดชาร์จไวนะคะ โหมดนี้ถามว่าเหมาะกับใครนะคะ โหมดนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เร่งรีบ อย่างเช่นตอนกลางคืนเนี่ยเล่นมือถือเพลินลืมชาร์จแบต คุณจะต้องรีบนะไง ตอนเช้าตื่นมาโหมดนี้ก็จะเหมาะเลยค่ะ ความไวของการชาร์จนะคะ นี่ก็คือสูงสุดๆแล้ว แต่ว่าเร็วแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแจนจะลองให้ทุกคนดูค่ะ แจนลองชาร์จ แปด นาทีเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะ ถ้าสมมติคุณต้องการให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แจนว่าอาจจะมี dip บ้างเล็กน้อยก็อาจจะบวกหนึ่งบวกสองบ้างประมาณ สิบ นาทีนิดๆ ก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ โหมดที่สองนะคะ คือโหมด Smart Charge หรือว่าโหมดการชาร์จแบบอัจฉริยะนี่นะคะ เขาปรับการชาร์จเนี่ยให้ได้ผลการชาร์จดีที่สุดว่าง่ายๆ คือไม่ใช่แค่ชาร์จธรรมดา มันจะเป็นการชาร์จที่ถนอมแบตของเราด้วย ปรับการชาร์จของโทรศัพท์มือถือเนี่ยให้สามารถอยู่ในสภาวะที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ โหมดที่ สาม ค่ะ คือโหมด low temp charge ก็คือโหมดการชาร์จอุณหภูมิต่ำพอคุณเปิดโหมดนี้นะคะ มันจะลดอุณหภูมิของแบตเตอรี่ในขณะที่เรากำลังชาร์จทันทีเลย ซึ่งลดอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยประมาณ หกถึงสิบ องศาเพื่ออะไรรู้เปล่า เพื่อยืดอายุการใช้งาน แต่มันก็จะต้องแลกมากับอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมนั่นก็คือเรื่องของความเร็วค่ะ ความเร็วในการชาร์จก็จะลดลงนั่นเองค่ะ วิธีการเปลี่ยนโหมดในการชาร์จนะคะ ก็แค่เสียบสายชาร์จปุ๊บพอมันเด้งขึ้นว่าชาร์จใช่ไหมคะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตตรงกลางขึ้นมาหน้าจอ ด้านล่างค่ะ เขาจะมีโหมดให้คุณเลือก คุณสามารถกดเลือกได้เลยว่า คุณต้องการชาร์จโหมดไหน มีข้อจำกัดนิดนึงนะ ตรงที่ทั้ง สาม โหมดนี้จะสลับโหมดกันได้ต่อเมื่อคุณใช้หัวชาร์จของ Infinix เท่านั้น แปลว่าของที่ไม่ใช่ของแบรนด์ไม่สามารถใช้ได้นะคะ พอเขาแถมชุดชาร์จมาให้หมดแล้วอะอย่างที่จันบอกว่า เฮ้ยหมื่นต้นๆ มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วย คุณก็ควรจะใช้ของเขาให้หมดทั้งอะแดปเตอร์สายชาร์จนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย และใครนะคะที่เจอปัญหาแบบใช้งานไปด้วยชาร์จไปด้วย แล้วโทรศัพท์มันร้อนนะคะ เสื่อมง่ายใช่ไหมตัวนี้ค่ะ Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี เนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Bypass Charging นะคะ จะช่วยถนอมแบตเตอรี่ของเราในระหว่างที่เราใช้งานหนักๆ โดยฟีเจอร์นี้นะคะ จะทำงานโดยการเลี่ยงการจ่ายไฟผ่านแบตเตอรี่โดยตรง ว่าง่ายมันจะทำให้มือถือของเราเนี่ยไม่ร้อนเกินไปตอนใช้งานหนักๆค่ะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้เราด้วยค่ะ ขอสรุปง่ายๆเลยนะคะ แค่คุณเปิดโหมดนี้เอาไว้แล้วเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วย จะไม่มีปัญหาอะไรเลย จะไม่ทำให้แบตของคุณเสื่อมนะ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แบรนด์บอกเรามา แจนได้ทดลองไปแค่เบื้องต้นเท่านั้น ก็เบื้องต้นถือว่าทำได้ดี แต่ว่า long term ถ้าคุณใช้งานแบตเตอรี่เรื่อยๆ ก็ต้องยอมรับบ้างเลยค่ะ ทุกอย่างเวลาใช้งานก็มีสึกหรอบ้าง ดังนั้นคุณก็อย่าคาดหวังว่าใช้ไป ห้า ปีแบตจะไม่เสื่อมมันก็เป็นไปไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นการที่ยืดอายุและถนอมแบตเตอรี่ให้คุณมากที่สุดเท่านั้นเองค่ะ มาในเรื่องของสเปคจัดเต็มกันบ้างนะคะ Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี เนี่ยเข้ามาพร้อมกับชิป MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองศูนย์ Octa Core นะคะว่าง่ายๆนอกจากจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แล้วก็ยังสามารถเล่นเกมได้ด้วยนะคะ ระหว่างวันคุณอยากจะทำอะไรเล่นเกมถ่ายรูปเครื่องนี้ทำได้หมดทุกอย่างเลย เพราะว่าเป็นมือถือไลฟ์สไตล์แจนไม่ได้ลองทดสอบเองนะคะ เพราะว่าบอกตามตรงว่าแจนไม่ใช่สายเกมเมอร์เท่าไหร่ เล่นเกมไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ แต่ว่าพยายามฝึกอยู่นะทุกคน ให้น้องในทีมที่เป็นสายเกมเมอร์เนี่ยลองเล่นดู เกมที่เขาใช้ทดสอบนะคะ เป็นเกมที่กราฟิกจัดเต็มมากๆ น้องบอกว่ากราฟิกเนี่ยปรับให้สูงสุดเลยนะคะ ปรากฏว่าเกมก็ยังมีความกระตุกบ้าง เล็กน้อยหน่วงบ้างนะคะ ในตอนที่มีเอฟเฟกต์เยอะๆนะคะ แต่ถ้าคุณปรับเป็นกลางปุ๊บ หรือเล่นเกมที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์หวือหวาอะไรมากมายนะ ทุกอย่างเนี่ยถือว่าลื่นเลยค่ะ โดยรวมถามว่าโอเคไหม ถือว่าเล่นได้แบบชิลๆ ดังนั้นเนี่ยคุณมีโทรศัพท์ราคาหมื่นต้น แต่ถ้าคุณอยากจะใช้แบบโอ้โห สุดเต็มที่ทุกอย่างเลย สเปคสูง กราฟิกแรง ตัวนี้ก็อาจจะมีกระตุกบ้าง ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะ อาจจะมีกระตุกบ้าง แต่ถ้าอยากเล่นให้ได้ smooth ก็คือเล่นเกมที่ไม่ได้มีกราฟิกเยอะมากขนาดนั้น หรือถ้าจะเล่นกราฟิกเยอะก็ไม่ต้องปรับสูงมากนะคะ ก็ตัวนี้สามารถทำได้ค่ะ ร้อนหรือเปล่านะคะ เครื่องนี้นะคะเขามีระบบระบายความร้อนขนาดใหญ่ เรียกว่า Vapor Chamber Liquid Cooling System นะคะ ที่สามารถระบายความร้อนได้สูงสุด เจ็ด องศาเลยล่ะค่ะ ถามว่าใช้งานทั่วๆไปไม่ได้ใช้งานหนักตัวนี้ไม่ได้ร้อนเลย แต่ถ้ามือถือทำงานหนักมากๆ ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ความร้อนก็ต้องตามมาอยู่แล้วนะคะ มากน้อยขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณ ยิ่งเอาออกไปใช้งานนอกบ้านเนี่ย โอ้โห ความร้อนของเครื่องสู้กับความร้อนของพระอาทิตย์ก็ต้องมีร้อนบ้างเล็กน้อยทุกคน ขนาดเรายังร้อนทนไม่ไหวเลย จะเอาอะไรกับมือถือ มือถือมันทำงานเหมือนกันนะ มันก็แบบต้องมีร้อนบ้างนะคะ ร้อนเจอร้อนมันก็ยิ่งร้อนนะคะ แต่ว่าถือว่ายังใช้งานได้อยู่ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น ถ่ายรูปสบายนะคะ ส่วนใครนะคะที่เป็นสายดูวิดีโอ ดูหนังฟังเพลง ดูซีรีส์เล่น TikTok นะคะ หมดห่วงเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เรื่องเสียงเนี่ยเขามากับลำโพงคู่ เจ บี แอล ที่เขา collab กันใช่ไหม เป็น Sound by เจ บี แอล เขาบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพเสียงเบสเนี่ยมากขึ้นถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับลำโพงคู่ทั่วไปนะคะ พอเป็นลำโพงคู่นะคะ สิ่งที่ตามมาคือเสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา เปิดเพลงไปด้วยก็คือแบบฟินสุดๆ
ลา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 ซีว่าดี
ตอนนี้นะ อินมากๆกับแบบการดูซีรีส์ จันใช้เครื่องนี้ดูซีรีส์นะทุกคน ฟังเสียงดู แค่นี้มันก็แบบมีความสุขแล้วอะเรื่องของกล้องนะคะ เป็นเรื่องที่ใครๆเนี่ยก็เรียกว่าอยากรู้แล้วกัน เพราะว่ากล้องเนี่ยคือหนึ่งสิ่งสำคัญเลยเวลาที่เราซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ย เราก็จะรู้เรื่องของกล้องด้วยเหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าไปไหนเนี่ยเราก็อยากจะใช้มือถือในการเป็นตัวช่วยในการบันทึกเรื่องราวความทรงจำต่างๆ ตัวนี้นะคะ ไม่น้อยหน้าใครเลย กล้องนะคะเขาประกอบไปด้วยกล้องหลัง สาม ตัว แล้วก็กล้องหน้า หนึ่ง ตัวนะคะ Main Camera นะคะ ก็คือของกล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดมา หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส นะคะ รองรับ In Sensor เนี่ยสามารถซูมได้ สาม เท่า คุณสามารถซูมได้แบบไม่เสียรายละเอียดเลยนะคะ และอีก สอง กล้องค่ะ เป็นกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะ นี่นะคะ ขนาดบอกว่าไม่เน้นนะ กล้องหลักเนี่ยเขายังให้มาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้าน และถ้าคุณต้องการซูมดิจิตอลนะคะ ก็ตัวนี้สามารถซูมได้ สิบ เท่าเลยละค่ะ กล้องหน้านะคะ ความละเอียดของเขาเนี่ย สามสิบสอง ล้าน ไม่ธรรมดาเลยนะ ถือว่าชัดมากๆนะคะ แจนจะลองถ่ายให้ดูเพิ่มเติมอีกนิดนึง โอเค อันนี้ คือภาพธรรมดา ก็คือจะเห็นริ้วรอยบ้างในบางส่วนนะคะ เห็นความไม่เรียบเนียนของผิว คือว่าง่ายๆเห็นความเป็นจริงนะเนาะ แต่พอสมมุติว่าใส่ beauty เข้าไปปุ๊บ นี่ หน้าคือมีความ smooth มาก ไม่มีอะไรเลยนะคะ ถือว่า ทำได้ดี เป็นผู้หญิงยังไงเราก็ต้องไปพร้อมกับ beauty mode อยู่แล้วนะคะ ฟิลเลอร์ไม่เอา ใช้ฟิลเตอร์เท่านั้นนะคะ ภาพนิ่งไปแล้วนะคะ เรามาดูกันที่วิดีโอกันบ้างดีกว่า ว่าวิดีโอของเขาเนี่ยสามารถทำได้ดีมากแค่ไหน เพราะว่าสายวิดีโออย่างพวกเรานะคะ ชาว production ทั้งหลายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราสนใจมากนะเรื่องของการถ่ายวิดีโอ ตัวนี้ค่ะ ถ้าคุณต้องการถ่ายคอนเทนต์แบบทั่วๆไปเวลาไปเที่ยวทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นนะคะ ไปคาเฟ่คุณสามารถใช้งานได้สบายๆเลย กล้องหลังนะคะ สามารถถ่ายวิดีโอเนี่ยความชัดสูงสุดอยู่ที่ สอง เค นะคะ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ frame rate per second นะคะ ส่วนกล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความชัดสูงสุดที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี frame rate นะคะอยู่ที่ สามสิบ frame rate ต่อวินาทีนะคะ ซึ่งถ้าสมมติคุณน่ะจะใส่ฟิลเตอร์เข้าไปในวิดีโอปุ๊บนะ ก็ต้องยอมรับว่า quality ของวิดีโออ่ะก็จะ drop ลงค่ะ คือถ้าคุณอยากให้ทุกอย่างมัน full เต็มที่นะ คุณต้องถ่ายแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์ใดๆเลยนะคะ ฟีเจอร์สำหรับกล้องเนี่ยก็ให้มาไม่กักเหมือนกันนะ เขาให้มาครบทุกโหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดการถ่ายภาพบุคคล การถ่าย macro การถ่ายในที่มืด การถ่ายวิดีโอ โหมดภาพยนตร์นะคะ หรือจะเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Sky Shop เออทำไมถึงเรียกว่า Shop เนาะ ฟีเจอร์นี้นะคะจะช่วยคุณเนี่ยสามารถถ่ายท้องฟ้าได้สวยขึ้นนะคะ ก็พอเปิดปุ๊บเขาก็จะบอกให้คุณเล็งไปที่ท้องฟ้าเลย คุณก็ต้องหาท้องฟ้าแล้วก็เล็งไปนะคะ พอเล็งไปที่ท้องฟ้าปุ๊บมันจะมี grid ขึ้นอ่ะ มันก็จะทำให้ท้องฟ้าเนี่ยสวยขึ้นค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เล็งไปที่ท้องฟ้า มันก็จะขึ้นว่าไม่พบท้องฟ้านะคะ ก็เรียกว่าครบเหมือนกันนะคะ ให้โหมดมาเยอะมากๆเลยค่ะ แต่อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ เรียกว่าหนึ่งลูกเล่นที่น่าสนใจดีกว่าก็คือตัวนี้เลยนะคะ เจ้า Flash วงกลมตัวนี้ครั้งนี้นะคะ Infinix เนี่ยเขาได้นำ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะคะ Flash ตัวนี้เรียกว่า Active Halo หรือว่า Halo Light นั่นเองค่ะ เป็นการเพิ่มลูกเล่นนะคะให้มากขึ้นให้กับโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง พอเราเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ไฟที่แสดงออกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบแตกต่างกันไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบเวลาคนโทรเข้ามา เราโทรออก เราเล่นเกมฟังเพลงนะคะ แสงตรงนี้เนี่ยมันก็จะออกมาตรงวงกลมตรงนี้เลยค่ะ ก็วิบวิบวับวับนะคะ เป็นลูกเล่นให้มันแบบดูเก๋ๆนะ วิธีการเปิด Halo Light นะคะ ก็เข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาค่ะ จะเจอคำว่าเปิดไฟ Halo เราก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ ว่าอยากให้มีไฟเปิดขึ้นมาตอนไหนบ้าง รวมถึงคุณสามารถตั้งค่าได้เลยว่าไฟของเราเนี่ยต้องการให้มันเป็นกระพริบแบบไหน เป็นสีแบบสีล้วน สีลุ้ง หรือว่าไล่เฉดสีก็สามารถทำได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูมาจนถึงตอนนี้แล้ว โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์ใครบ้างหรือยังคะ ส่วนเรื่องของราคาก็เรียกว่าสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะสำหรับ Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี ตัวนี้ราคาเนี่ยเปิดใหม่ที่แจนบอกหมื่นต้นๆ นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ทอน หนึ่ง บาท หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ มีทั้งหมด สอง สีให้เลือก สีเขียว Vintage Green แล้วก็สีดำ Obsidian Black ค่ะ แรม ยี่สิบสี่ กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ ก็จะได้ Premium Gift Box นะคะ ที่ประกอบไปด้วยแก้วเก็บอุณหภูมิ ลำโพงบลูทูธนะคะ รวมมูลค่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่ว่าจันขอบอกก่อนนะคะว่า Premium Gift Box เนี่ยเขามีจำนวนจำกัดนะ เครื่องนี้จะวางจำหน่ายวันที่ สามสิบ เมษายน สามารถจับจองกันได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ รวมถึง Shopee Lazada TikTok Shop นะคะ คุณก็สามารถกดซื้อได้ตามที่คุณถนัดเลยนะคะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่มาพร้อมๆกันก็คือ Infinix Note สี่สิบ Pro สี่จี ตัวนี้ไม่ใช่ ห้าจี นะ ที่เปิดตัวในราคาเพียงแค่ เก้าพัน ทอนหนึ่งบาท ก็คือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีทั้งหมด สอง สีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ก็คือสีเขียวและก็สีทองค่ะ แต่ตัวสีเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ วางจำหน่ายวันที่ สามสิบ เมษายนเหมือนกัน รุ่นนี้นะคะ สี่สิบ Pro สี่จี เนี่ยจะมีจำหน่ายแค่ช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในระยะยาว จันก็ต้องบอกตามตรงว่า ห้าจี ก็จะเป็นรุ่นที่คุณควรจะพิจารณามากกว่าเนาะ เพราะว่ามันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ คุณก็น่าจะเริ่มต้นในที่เป็นเทคโนโลยีที่ปัจจุบันมี มันจะได้ไม่ตกเทรนด์เร็วนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีใครโดนตกไปบ้างหรือยัง แจนนี่ชอบมากนะ คือแบบรู้สึกว่าถ่ายรูปตัวเองออกมาได้ค่อนข้างสวย เป็นคนที่แบบเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือดูกล้องก่อน แล้วก็ฟีเจอร์ แล้วก็ดีไซน์ ดีไซน์ตัวนี้ถือว่าแบบหรูหราสีสวยอะดูเขียวมีสไตล์ จันคิดว่าเป็นอีกมือถือหนึ่งที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยก็ว่าได้นะคะ หลายๆอย่างเลย คุณสามารถทำได้หมดเลย เล่นเกมถ่ายรูปดูหนังฟังเพลง ส่วนที่สำคัญที่สุดคือคนที่มีงบจำกัด แต่อยากได้มือถือที่คุ้มค่า ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์คุณด้วยเหมือนกัน เพราะว่าราคาหมื่นต้นๆ ราคาไม่แรงมากนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้แจนลองทดสอบมือถือเครื่องนี้อะไรเพิ่มเติมนะ คุณสามารถคอมเมนต์มาบอกแจนได้เลยนะคะ ก็เป็นว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจน แล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปดีๆ มุ่งสู่ล้านซับไปพร้อมๆกันค่ะ